ห้าสิบหกเขาสอง wall นะคะ จะแบ่งเป็น part A แล้วก็ part B นะคะ แต่ part part B นี่ก็เหมือน part A อะนะคะ แต่ใน section จะตัด เอ่อ จะตัด section ที่ ที่หกออกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่ section ที่หนึ่งเลย section ที่หนึ่ง เริ่มด้วย shuffle ขวา หนึ่งและสอง rock forward ซ้าย สาม สี่ shuffle back ซ้าย ห้าและหก rock back ขวา เจ็ด แปด section ที่สอง chassé ขวา หนึ่งและสอง cross rock ซ้าย สาม สี่ chassé ซ้าย ห้าและหก cross rock ขวา เจ็ด แปด section ที่สาม chassé ขวานะคะ แล้วเปลี่ยนทิศเก้าสิบองศา หนึ่งและสองนะคะ เปลี่ยนทิศเก้าสิบองศา pivot ซ้าย สาม สี่นะคะ pivot ซ้าย หนึ่งร้อยแปดสิบองศา shuffle ซ้าย ห้าและหก คราวนี้เราเรียก quarter turn นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบองศา หันไปด้านด้านขวามือโดย เจ็ดนะคะไขว้เท้าขวาผ่านหน้าเท้าซ้าย บิดตัวกลับค่ะ แปด section ที่สาม ออกขอโทษ section ที่สี่ ทำ rock แล้วก็ coaster step ขวา ขอเรียกว่า rock coaster นะคะ section ที่สี่ rock coaster ขวา หนึ่ง สอง อันนี้ rock coaster step ขวา สาม และสี่ rock coaster ซ้าย ห้า หก ถอย เจ็ด และแปด section ที่ห้า ทำ paddle turn นะคะ paddle turn โดยก้าวเท้าขวาไป เก้าสิบ องศา สี่ ครั้งก็จะวนกลับมาที่เดิมนะคะ โดยก้าวเท้าขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ก้าวเท้าขวา ห้า หก เจ็ด แปด Section ที่หกทำเหมือน section ที่สี่เลยนะคะ Rock Coaster แต่ถ้าในเอ่อถ้าใน part B เราจะตัด section ที่หกนี้ออกนะคะดู section ที่หก Rock Coaster ขวา หนึ่ง สอง สาม และสี่ Rock Coaster ซ้าย ห้า หก เจ็ด และแปด Section ที่เจ็ดนะคะ Cross point cross เท้าขวา point เท้าซ้าย หนึ่ง point ซ้าย สอง cross ซ้าย point ขวา สาม สี่ pivot ขวา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ห้า หก ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า เจ็ด ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า แปด แล้วสตาร์ทใหม่นะคะนี่คือ part A ถ้าในส่วนของ part B ก็เหมือนกันเลยเพียงแต่ตัด section ที่หกออกนะคะ คือหลังจากทำ paddle turn จบ เอ่อ cross point ไม่ต้องทำ เอ่อเอ่อ rock coaster ไม่ต้องทำ ทำ cross point แล้วก็ทำ section ที่เจ็ดเลย ในส่วนของเอ่อวิธีเต้นเราก็จะเต้นเริ่มเพลงบรรเลงก็เต้น part A สามครั้ง part B หนึ่งครั้ง part A อีกสองครั้ง part B ครั้งที่สอง พอหลังจบ part B ครั้งที่สอง เรามี freeze นะคะ หยุดนิ่ง แล้วค่อยเริ่ม start ใหม่ เป็น part A หนึ่งและสอง ลองฝึกดูค่ะ เพลงนี้เพราะนะคะ